สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
คนมีองค์
คนมีองค์วันนี้เสนอตอน
จะคุยกับวิญญาณได้อย่างไร หลายคนมีคำถามนี้อยู่ในใจ
คนมีองค์จะคุยกับวิญญาณได้อย่างไร
วันนี้ท่านอาจารย์โอจะมาแถลงไข นะ
ยกให้อาจารย์ท็อปเลยค่ะเป็นหน้าที่ของอาจารย์ท็อป
คือหลายๆคนถามผม ว่าเราจะคุยกับวิญญาณได้อย่างไร ผมก็ต้องถามทุกคนก่อนนะ ว่าเคยเข้าห้องกรรมฐานกันบ้างหรือเปล่าหรือไม่เคยเลย คนที่ไม่เคย
ทำไมจำเป็นจะต้องเป็นห้อง
เพราะว่าต้องไปเรียนไปฝึกกรรมฐานกับกองกรรมฐานกองใดกองหนึ่งที่มีครูบาอาจารย์สอนจริงๆไม่งั้นมันจะกลายเป็นการหลงเขาเรียกว่าหลงอะไรรู้ไหมหลงการปฏิบัติหลงการปฏิบัตินี่คือเพี้ยนบ้าหรือไม่เต็มไปเลย นะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าอยากได้ของจริงต้องเข้าไปหาของจริงแต่ถ้าไม่เข้าไปหาของจริงตัวเราจะกลายเป็นผู้เพ้ออันนี้พูดตรงๆเลยนะ คุณน่ะอยากจะเก่งอยากจะมีความสามารถนะอยากจะฝึกฝนตัวเองให้เป็นคนเหนือคนอยากจะฝึกฝนให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถสื่อกับวิญญาณได้แต่คุณไม่ฝึกไม่ฝนคุณไม่เข้าห้องกรรมฐานไม่เอาอะไรแล้วเมื่อไหร่มันจะเป็นอันนี้เรื่องจริงครับ นะความรู้พิเศษไม่ได้เกิดมาโดยนั่งหลับตาหรือว่านั่งลืมตาแต่เกิดจากการฝึกจิตนะครับนะอันนี้เรื่องจริงครับนะฝึกจิต การฝึกจิตนั้นไม่ใช่เรื่องยากนะครับนะแต่มันก็ต้องไปฝึกกับคนที่เขาเป็นของจริง ก็เหมือนกับคุณน่ะคุณคิดจะเรียนกระบี่กระบองแต่คุณไปฝึกเอาเองคุณบอกว่าฝึกแล้วหลายๆคนที่ผมบอกว่าให้ไปเข้าห้องกรรมฐานเขาก็บอกผมว่าอะไรรู้ไหม เขานั่งหลับตาแล้วฟังใน YouTube นะว่าหลับตาแล้วเป็นยังไงยังไงยังไงแล้วมันไม่มีครูสอนน่ะ
เปิด YouTube ก็สอนได้ YouTube มีทุกอย่าง แต่ YouTube ไม่มีครูค่ะ
ไม่มีครูสอน
ครูสอบอารมณ์
เขาเรียกครูสอบอารมณ์กรรมฐานซึ่งมันไม่มีเอาพูดตรงๆเลย
หมายถึงอย่างนั้น ใช่ เพราะว่าเขาให้เรานั่งสมาธิอ่ะโอเคเรานั่งได้แต่ว่า อาจารย์หรือครูอ่ะที่เป็นผู้สอบอารมณ์กรรมฐานของเราอ่ะเขามีความสำคัญเพราะว่าอะไรคะอาจารย์ท็อป
จะเป็นผู้ถามเราว่าอารมณ์แบบนี้ถูกอารมณ์แบบนี้เป็นยังไงแล้วเราไปถามท่านได้ในห้องเลยว่าเนี่ยนั่งไปแล้วแล้วรู้สึกอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันถูกต้องไหมอาจารย์นะอาจารย์ก็จะเปลี่ยนใหม่ก็เหมือนกับที่มีลูกศิษย์หลวงตามหาบัวมาถามหลวงตามหาบัวว่านั่งสมาธิมา พักหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าไปเห็นอะไรรู้ไหมเห็นมดลูกของลูกสะใภ้ ลูกไอ้หลานสะใภ้ไปเห็นมดลูกของหลานสะใภ้บอกว่ามันจะเป็นแล้วหลวงพ่อท่านก็ตีแถลงไข
เป็นก้อนเนื้อ
เป็นก้อนเนื้อหลวงพ่อท่านก็เลยไปตีแถลงไขให้ว่าถ้าท่านตายจากชาตินี้ถ้าเธอตายจากชาตินี้ไปแล้วเนี่ย เธอจะไปอุบัติเกิดขึ้นในช่องคลอดหรือว่าจะไปเกิดเป็นคนอีกครั้งหนึ่งใน ช่องคลอดของหลานเธอเธอก็จะเป็นแบบหลานของหลานจะเป็นแบบเหลนอะไรเงี้ยไปแต่ถ้าเธอเปลี่ยนอาการใหม่ นึกถึงภาพพุทธานุสติกรรมฐานนึกถึงรูปอารมณ์พระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์เนี่ยเธอก็จะเปลี่ยนไปได้คือกรรมฐานเนี่ยเวลาที่เราเห็นอะไรอย่างเงี้ยถ้าครูกรรมฐานเขามีประสบการณ์มาก่อนเขาจะบอกได้ว่าคนนี้คนนี้คนเนี้ยเป็นอย่างนี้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 จริงนะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยเข้าห้องกรรมฐานเลยอ่ะสุดท้ายแล้วมันกลายเป็นเพ้อผมเจอมาแล้วนะครับนะ ท่านสื่อว่า
เอาเป็นว่าอย่างน้อยอาจารย์โอ้อะเคยไปห้องกรรมฐานแล้วอ่ะเราก็รู้ว่าตัวเองอ่ะ ได้เห็นนิพพานจริงๆแล้วด้วย แล้วอาจารย์เป็นคนบอกเองเลยว่าเธอไปฉิวฉิวฉิวเลยนะ
นะคือในที่เนี้ย
แต่ว่าเราก็ไม่หลงไปกับมันนะเราก็จะต้องนั่งจ้องพระทุกวันอยู่อะทุกวันเนี้ย
คือจับอารมณ์ให้มันมีความรู้สึกว่าเบาสบายมีความรู้สึกว่ามันรู้สึกดีนะและหลายๆคนเนี่ยเอาละเดี๋ยวอาราธนาบารมีองค์เทพก่อนแล้วมานั่งคุยกัน
โอ
มพระพรหมาปฏิภาหายาทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายาตติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายาอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายาปฐวีคงคามพระพรหมมหาเทวาคมามิหัง
พรหมาจิตตังปิยังมามา
นาชาริตินามาพาธานามาอาอุเมกามโอปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานามุตตมังปิโยนาคาสุปันนานังปินินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โอมสีคเนสายานมหังโอมสีคเนสายานมหาโอมสีคเนสายานมหา คือหลายๆคนเนี่ยนั่งคิดนะผมบอกเลยนะเอาตรงๆเลยนะ การที่เรานั่งอยู่เงี้ยแล้วเราบอกว่าเทพพูดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอันนั้นเป็นการเพ้อเพ้อนี่คือไปจินตนาการไปคิดเอาไปอะไรเอา
เอาเป็นว่าถ้านั่งหุยแล้วนั่งอยู่เฉยๆอ่ะโดยที่ว่า คิดเหมือนแบบแวบคิดมานิดนึงแวบคิดมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่
ต้องมีจิตนิ่ง นิ่งแล้วเบาเบาแล้วสงบใช่ไหม
จริงๆ
ใช่
จริงๆเขาเรียกว่าฌานตัวนั้นอ่ะเขาเรียกว่าทรงฌานพอเริ่มทรงฌานเนี่ยจิตมันนิ่งแล้วถามว่าเราเห็นภาพอะไรหรืออะไรเงี้ยมันจะรู้สึกเองมันจะรู้สึกเบารู้สึกว่าใช่แต่ไม่ใช่แบบนั่ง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 กินข้าวอยู่ก็หันมาแล้วท่านบอกว่าอย่างเงี้ยไม่ใช่ละ
นะนั่งกินข้าวอยู่ เฮ้ยท่านบอกว่าอะไร
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าอารมณ์ที่ใช่คืออะไรรู้ไหมมันจะเป็นอารมณ์ที่สบายแล้วรู้สึกว่าตัวเราเนี่ย พิจารณาตัวเองอยู่ว่า สังขารหรือกายเนี่ยนะมันเขาเรียกอสุภกรรมฐานคือกายเนี่ยจะดำรงรูปขันธ์ได้ไหมจะมีโรคภัยไข้เจ็บไหมจะเป็นกฎแห่งอนัตตาคือกฎแห่งความเป็นไปของโลกไหมนะความเป็นไปของโลกคืออะไรรู้ไหม
เด็กก็มาสาวก็มาหนุ่มก็มาแก่ก็มาเหี่ยวแล้วก็ตาย
คือท่านเท
เออมีเจ็บก่อนแก่เจ็บตาย
วทูต ใช่
อืม
คือท่านเทวทูตทั้งสี่เนี่ย ที่สมัยพุทธกาลเนี่ยท่านแสดงให้พุทธเจ้าเห็นนะว่า
ค่ะ ค่ะ
การดำรงรูปนามเนี่ยในโลกเนี่ยมันมีอายุไขเมื่อมีอายุไขเสร็จแล้วเนี่ย ไม่ควรติดกับอะไรที่อยู่ในโลกทั้งสิ้นควรจะติดกับการภาวนา
อ๋อ
คือถามว่าทำไมไม่ควรติดอะไรที่อยู่ในโลกทั้งสิ้นในที่นี้ก็คือ
ทุกอย่างมันแปรเปลี่ยนไปได้หมดใช่ไหม
ใช่แปรเปลี่ยนไหม
มันไม่คงรูปใช่ไหม
ใช่ก็เหมือนกับเราอะตอนเด็กเราหน้าตาดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมีคนมาสารพัดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่พอ่
อืม ใช
ผ่านวัยไปเราก็แก่ลงพอแก่ลงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะพิจารณาว่าตัวเราเนี่ยเอาพูดตรงๆเลยนะ มันมีคนเพ้อเกี่ยวกับเรื่องเทพไปเยอะเพ้อแล้วมาเล่าให้ผมฟังเขาบอกเขาช่วยผีเขาเป็นร่างพญานาคผมก็เข้าใจผมก็งงนะร่างพญานาคเขาต้องไป ดูแลคนไม่ใช่เหรอดูรักษาโรคอะไรไปนะทำน้ำมนต์ไปแต่เขาบอกว่าเขาไปช่วยผีผมบอกว่าการช่วยผีไม่ใช่เรื่องง่าย นะผีไม่สามารถมีเสียงได้อย่างมนุษย์มนุษย์เนี่ยช่วยคนเนี่ยดีที่สุดและเร็วที่สุดแล้วก็ได้บารมีมากที่สุดถามว่าเพราะอะไรเพราะมนุษย์เนี่ยดำรงรูปขันธ์ธาตุนามนะแล้วก็สามารถที่จะ ช่วยได้สร้างทานได้สร้างทานบารมีก็ได้จะบวชก็ได้จะเป็นอะไรก็ได้ได้หมดเลยตอนเป็นมนุษย์เนี่ยสำคัญที่สุดช่วงเนี้ย จะเป็นเวลาที่สำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าคนไม่สวดมนต์นะ มันก็เหมือนกับไปรอเอาบุญข้างหน้าแต่ถ้าคนสร้างบารมีเอาไว้ในโลกนะสร้างไว้เหอะนะจะเล็กจะน้อยจะบาท2บาทจะ10บาท20บาทนี่เขาเรียกทานบารมี ถ้าสร้างบารมีภาวนาก็จะกลายเป็นพรหมนะถ้าสร้างบารมีคือตั้งใจว่าไม่ตายไม่อยากตายอีกก็ต้องหาพระนิพพานให้เจอแต่พระนิพพานเนี่ยเป็นของละเอียดเป็นของยากเป็นของสูงแต่ว่าผู้ที่จะอธิบายได้ก็คือพระอริยเจ้าทั้งหลายโดยตรง เพราะว่าท่านพบท่านเจอมาแต่ท่านมาเล่าให้ฟังนะเป็นสมบัติของมนุษย์ที่ควรจะมีมากที่สุดเพราะอะไรรู้ไหม ถ้าเราคิดว่าเราเกิดมาในชาติเนี่ย เราคิดว่าเราสบายแล้วใช่ไหมบางคนบอกรวยมากเงี้ยนะแล้วลืมความตายมันก็ไม่ใช่เรื่องแต่ความตายนะมันอยู่กับเราทุกหนแห่งมันเป็นสมบัติแห่งมนุษย์ถามว่าทำไมเป็นสมบัติเขาบอกว่าเกิดมีเกิดแล้วก็ต้องมีตายนะแต่ถามว่าเราเนี่ยจะสื่อสารกับโลกวิญญาณได้ยังไงหนึ่งคุณต้องฝึกสมาธิจนมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เบานะเป็นอาจินนะแล้วเข้าห้องกรรมฐานแล้วฝึกไว้เป็นอาจิน จิตมันจะเปิดขึ้นมาเอง จิตมันเปิดเพราะอะไรเพราะว่ามันฝึกจนโล่ง และทำไมหลวงตาม้าจะบอกว่าคนที่สวดมนต์ต้องนับแต่4 ปีขึ้นไปจะมีความรู้พิเศษ ถามว่าความรู้พิเศษมาจากไหนมันมาจากจิตที่เบาจิตที่ไม่ติดยึดติดอะไรในโลกจิตที่มันพ้นโลกไประยะหนึ่งถึงแม้ระยะหนึ่งก็เรียกว่าอรหันต์ระยะหนึ่งก็ยังดีกว่าไม่มีสักระยะเลยนะคือเราสวดมนต์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมีความรู้สึกมันผ่อนคลายมันเบาสบายช่วงนี้จิตมันจะเปิด
อืม
ถ้าจิตเปิดแล้วเนี่ยถามว่ามันจะสื่อได้ไหมมันจะสื่อได้ตอนที่เราภาวนามันจะง่ายที่สุดแต่ถ้าเกิดว่านั่งนั่งกินข้าวอยู่หรือนั่งนั่งคุยอยู่เงี้ยแล้วท่านบอกว่าอย่างงู้นอย่างเงี้ยไม่ใช่ละแต่ถ้าเกิดว่าคุณนั่งสมาธิอยู่อย่างเงี้ยแล้วคุณคือส่วนมากนะเอาตรงๆเลยนะ
บางคนแบบเห็นในหนังไงบางทีแบบเดินเดินไปอย่างเงี้ย แวบเข้ามานั่น
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยแบบ
ไม่ใช่
ในทีวีอย่างเงี้ยบางทีบางทีเดินอยู่ที่ มืดๆแห่งหนึ่งแล้วก็แวบขึ้นมาว่าท่านจะต้องสื่ออะไรเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่นอกจากจะเดินจงกรมหรือเปล่าอาจารย์ท็อป
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าเดินจงกรมนี่คือจิตมันเป็นสมาธิแล้วมันเบามันโล่งมันสบาย
อืม อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมเออ
เป็นไปได้เป็นไปได้แต่ว่าถ้าบอกว่าถ้าแบบว่านั่งนั่งอยู่เงี้ยแล้วเราสามารถบอก
เดินลอยๆเดินลอยๆใจลอยๆอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่คือ
อืม
มันต้องฝึกจนจิตมันนุ่มมันสบายคือถ้าคุณเข้าฌานง่ายหรือคุณเข้าสมาธิง่ายคุณสวดมนต์ง่ายเนี่ย คุณถ้าคุณสวดมนต์นะง่ายๆนะคุณจะเป็นคนที่หลับง่ายถามว่าเพราะอะไรเพราะจิตมันไม่ยึดติดอะไรถามว่าทำไมผมมีนิสัยเป็นคนสวดมนต์หลายๆคนสังเกตนะว่าผมมีนิสัยเป็นคนที่นอนหลับง่ายคนที่นอนหลับง่ายเกิดจากอะไรรู้ไหม
อืม จริง อืม
สวดมนต์แล้วจิตไปติดอยู่ในคาถาอยู่ติดในบทสวด
ก็อาจารย์ท็อปอ่ะ
อืม
บางทีอ่ะนอนนอนนะจะเวลาอาจารย์ท็อปจะนอนคืออาจารย์เอาใกล้ชิดอาจารย์ท็อปก็คือจะเล่าให้ฟัง อย่างบางทีอาจารย์ท็อปเหนื่อยๆไปข้างนอกมานะหรือว่าอาจจะเหนื่อยซักผ้ามาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ เปิดพัดลมมาเอนหลังนอนหน่อย
อืม
ไม่เกิน1 นาทีอ่ะกลละ
ที่ถามว่าทำไมถึงได้หลับง่ายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะหนึ่งฝึกเข้าสมาธิอยู่บ่อยๆ
แล้วหน้าตาแบบหลับจริงนะกลจริงนะอันนี้นะ
อืมอืม
เออไม่ใช่เล่นนะ
คือคนที่หลับง่ายเนี่ยคือเป็นคนที่เข้าสมาธิเร็ว เข้าสมาธิเร็วนะหมายถึงเพราะอะไรเพราะว่าผมจะบอกให้นะคนที่ฝึกสวดมนต์คนที่ฝึกเข้าสมาธิเร็วเนี่ยได้เปรียบคนธรรมดาทั่วไป
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมพอมีความรู้สึกเจ็บปวดปั๊บนะเข้าสมาธิปุ๊บนะไปเลยหลับเลยทันทีหลับเนี่ยคืออะไรรู้ไหมร่างกายไม่รับรู้อะไรแล้วแต่จิตสบายไปแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบว่ายึดติดในโลกนะมันจะทำให้เจ็บปวดปวดตลอดเวลาปวดทรมานเพราะฉะนั้นอ่ะการสวดมนต์การนั่งสมาธิจึงต้องฝึกเอาไว้
ปวดอะไรอาจารย์คะปวดอะไร
หนึ่งต่อไปอ่ะทุกคนในโลกอ่ะเป็นมะเร็งง่ายขึ้น สองโรคร้ายมันมีมาก มันมีโรคสารพัดอ่ะทั้งคนแก่ถ้าเราเป็นผู้ฝึกเข้าสู่สมาธิง่ายเราจะทิ้งโรคง่าย
แก่อย่างเดียวเหรอหรือว่า
ใกล้ตายอะไรได้หมดได้หมด
ทั้งทั้ง ทั้งโลกเลย
ทั้งโลกเลย
ทั้งโลกเลยจะแบบจะปวดกันหมดเลย
มีหลวงพ่อเกษมเขมโก
อืม
ไม่วางยาเข้าสมาธิ บอกถามหมอว่าหมอต้องการเวลาเท่าไหร่บอกต้องการเวลาภายใน2 ชั่วโมง หลวงพ่อบอกว่าไม่ต้องฉีดยา แกเข้าสู่หลวงพ่อเกษมเขมโกนี่เรื่องจริงครับ เข้าสู่สมาธิหลับไปเลย คือเข้าสมาธิไปเลย
ทำไมอะจะทำอะไรอ่ะ
ก็ผ่าตัดกระดูกสันหลัง
อ
แล้วปรากฏว่าหลวงพ่อเกษมเขมโกถามหมอว่า
ืม ไม่แล้วพอระหว่างการผ่าตัดนี่ท่านไม่ตื่นเลยเหรอ
ใช้ ไม่ตื่นท่านดำรงฌานไง คือผู้ดำรงฌาน
คือท่านเป็นได้ขนาดนั้นโอ้เก่งเนาะ
ต้องกับหลวงพ่อเกษมเขมโกอันนี้เรื่องจริงครับ
เออ เออ
แล้วก็พระอริยเจ้าในหลายองค์อ่ะที่เนี่ยที่อะไรนะ
คือเราก็นึกว่าแบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดหลับไปแล้วอะแล้วมีใครมาทำให้เราเจ็บมากๆเราก็ต้องตื่นสิ
ที่ ไม่ตื่น
เออแปลกมากเลยอะ
ไม่คือจิตไปติดในดินแดนไงคือเหมือนกับย้ายจิตอะไปไว้ดินแดนหนึ่งทันทีคือย้ายจิต
อืมอืมอืม อืมอืม
คือถ้าเราสวดมนต์จนเพลินเนี่ยจิตมันจะเป็นพรหมจิตมันจะย้ายเคลื่อนที่ไปเร็วแต่ถ้าเกิดว่าเราติดเหมือนสมมุติว่าเราติดมือถือคนยุคปัจจุบันนี่นะติดมือถือในโลกนะจิตมันจะย้ายเข้าไปอยู่ในโลกเนี่ยแหละแต่ถ้าเกิดว่า คนที่แบบสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิแผ่เมตตาเรื่อยๆนะจิตมันจะเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนคืออะไรรู้ไหมดำรงรูปขันธ์แล้วสุดท้ายพอเวลาใกล้ตายเนี่ยตัดสินใจทันทีเลยไปที่ใดที่หนึ่งที่เคยเข้ากรรมฐานเอาพูดตรงๆเลยนะ อันนี้เป็นเรื่องจริงของนักกรรมฐานทั้งหมดแต่ไม่มีใครเขาเล่าเอาให้มาให้ฟังเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพูดไปมนุษย์เนี่ย ไม่เข้าใจที่ไม่เข้าใจเพราะอะไรเพราะตัวเองเพราะมนุษย์คนที่ฟังบางคนเขาไม่เคยปฏิบัติไม่เคยสวดบางคนบอกผมเถียงผมว่าอะไรรู้ไหมฝึกสมาธิแล้วฟังจาก YouTube บอกงี้ฟังจาก YouTube เสร็จแล้ว อาจารย์สอนน่ะเห็นอะไรบ้างไหมก็ไม่เห็นอะไรนะก็ไม่เห็นนั่นแหละคือจิตยังไม่ได้เคลื่อนจิตยังดำรงอยู่ในขันอยู่แต่ถ้าจิตเคลื่อนเมื่อไหร่อ่ะ มันจะค่อยๆสว่างขึ้นในตาเนี่ยมันจะมีรัศมี
โอ้ใช่ใช่ จริง
จิตเคลื่อนอันนั้นจิตจะเคลื่อนเพราะถ้าจิตเคลื่อนเมื่อไหร่เนี่ย
อืม
ดวงตามันจะเริ่มสว่างมันจะเริ่มใสเหมือนแก้วมันจะค่อยๆเข้าไปจิตมันจะค่อยๆขยับเข้าไปเมืองแก้วค่อยๆขยับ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 เข้าไปในที่นี้ก็คือว่าจิตไปยึดติดในนิพพานพอจิตยึดติดในนิพพานเสร็จเวลา ในนิพพานเนี่ยเปล่งรัศมีออกมาเนี่ย จิตก็จะไอ้นี่ทันทีจิตจะเคลื่อนเข้าไปทันทีเลยอันนี้เรื่องจริง
อืม อืม
คือเพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งไม่มีความสงสัยสองไม่มีนิวรณ์ไม่มีนิวรณ์เกาะกินใจคือที่นี่ใช่ไหมใช่ยังไงหรือไม่ไม่สงสัย
อืม
สามทำไมกระดูกพระธาตุทำไม นักปฏิบัติทั้งหมดกระดูกจึงเป็นพระธาตุเพราะรับกระแสพลังงานนิพพานลงมาเต็มไปหมดเลยอันนี้เรื่องจริงอย่างแบบนั่งๆอยู่เงี้ย
อืม
ถ้าจิตมันนึกถึงความสบายนึกถึงเมืองเงี้ยมันจะเห็นภาพขึ้นมาแต่เห็นแล้วอ่ะเราต้องโน้มใจเข้าไปว่าถ้าเราตายนะเราจะเกาะที่นี่เลยเราจะไม่กลับมาในโลกอีกเลยอะไรเงี้ยจบเลยเนี่ยอันเนี้ยจะอุบัติอันเนี้ยจะไม่กลับมาอุบัติในโลกอีกเลย
อืม
มันเป็นวิธามันเป็นลีลาของปัจเจกชนนะผมพูดตรงๆเลยว่าจะอธิบายให้คนทั่วไปที่ไม่เข้าใจฟังนะก็คงเป็นเรื่องยากแต่ถ้าเกิดว่าจะอธิบายให้นักปฏิบัติด้วยกันเข้าใจเนี่ยบางคนก็เข้าใจบางคนแบบสุภาวิปัสสโกคือเข้าออกได้แต่ไม่สื่อกับใครแต่ถ้าคนเนี่ยที่นั่งแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆจะสามารถสื่อได้ตอนหลัง ถามว่าสื่อได้เพราะอะไรพลังงานจะค่อยๆแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น
หมายถึงสื่อวิญญาณ
ใช่เพราะพลังงานเหล่านี้จะเปิดช่องคืออะไรรู้ไหม มันเหมือนกับว่าเรานั่งตรงเนี้ยเราสามารถมองเห็นสามารถคุยได้เขาเรียกสุขัยปัสสโกเตวิโชสารพินโยสารพินโยนี่คือนั่งอยู่ตรงนี้สามารถพูดตรงนู้นได้ได้ยินเต็มหูสามารถรู้เห็นมองเห็นได้อันนี้คือจิตเคลื่อนด้วยอำนาจกำลังพุทธคุณนะครับนะ
อืมอืม ใช่ค่ะอันนี้ตอนนะคนมีองค์จะคุยกับวิญญาณได้อย่างไร
ถ้าไม่ฝึกเข้าถ้าไม่เข้าห้องอะไรนะห้องกรรมฐานหนึ่งนะ ก็ต้องไปสวดมนต์ถ้าไม่สวดมนต์นะสองอย่างนี้นะ ไม่มีทางผมพูดแค่นี้เพราะอะไร
ว่าจะเข้าได้อย่างไรอาจารย์ทอมบอกเลย
ก็เข้าได้ยังไงคือหนึ่งคุณต้องไปหา ที่ที่เขาสอนกรรมฐานนะแล้วคุณต้องเรียนให้เข้าใจพอเข้าใจเสร็จแล้วคุณจะจำอารมณ์นั้นได้และจะจับเป็นอารมณ์ตลอด ทำไมถึงบอกว่าอารมณ์นิพพานเนี่ยมันสบายมันชัดมันง่ายแต่คนทั่วไปไม่ค่อยเข้าใจคนทั่วไปคือเขาติดในโลกคือเขาติดแค่เพียงว่าจะได้อะไรหรือจะเสียอะไรแค่นั้นเอง
แล้วอารมณ์นิพพานเนี่ยคือจะคุยกับวิญญาณได้อย่างไรคะ
ถามว่าคุยกับวิญญาณได้ยังไงจิตมันมุ่งตรงไป มันเหมือนถามกันต่อหน้าเห็นแล้วถามกันได้คุยกันได้แต่เขาจะไม่คุยกับคนข้างนอกเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จคือคนทั่วไปอ่ะถ้าไม่จริงอ่ะเขาไม่เอาตัวเข้าไปแลกเพราะอะไรรู้ไหม
อืม หมายถึงอะไรคนหรือว่าวิญญาณนั้น
คนคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งคนเนี่ยเป็นคนที่เชื่ออะไรยากเนี่ยคนเนี่ยทุกวันเนี่ยพูดง่ายๆว่าเขาเป็นหัววิทยาศาสตร์จัดๆกันนะ
คือเอาแบบว่าอย่างอาจารย์ท็อปไงอาจารย์ท็อปอยากคือมีคนอยากตัวองค์ตัวเทพอาจารย์ท็อปขอให้สื่อกับวิญญาณที่เป็นสามีของตัวเองที่ตายไปเนี่ยได้ไหม
ถ้า
เคยมีมาแล้ว
ถามว่าได้ไหมมันก็ได้อยู่แต่ต้องถามคำหนึ่งว่า คนนั้นน่ะจะเชื่อเราไหมถ้าเชื่อผมเนี่ยก็คือเข้าใจแต่ถ้าคนไม่เชื่อก็คือไม่เข้าใจเพราะหลายครั้งหลายคนหลายหนที่ผมตรวจองค์ตรวจเทพหรือตรวจวิญญาณเนี่ยบางคนเขาก็บอกว่ามันมีอารมณ์ว่าไม่ใช่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็คือว่าต้องการเจอสิ่งที่ perfect กว่านั้นแต่ผมพูดคำหนึ่งว่าคนเราก็จะฝึกถึงมาถึงจุดนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายมัน
เอา
การเก็บพลังงานจริง
ที่สื่อได้อาจารย์ครับที่ว่าสามีเขาอะ ถูกอะไรยิงหรืออะไรสักอย่างอะที่ว่าตอนนั้นน่ะที่ว่าเขามาขอ
โดนรถชนตาย
อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
โดนรถชนตายแล้วเขาต้องการรู้แต่สามีเขาเป็นคนกินเหล้าจำได้แค่นั้นแหละก็อยู่ในนรกกันแหละก็เราไปพูดทำไมล่ะกันเรื่องมันอยู่ตรงนั้น
มีอะไรมีอะไรมีอะไร อืม อืม แล้วคราวนี้ เขาบอกว่า ต้องการอะไรบ้าง
ก็ต้องการอะไรก็บอกแล้วไงว่าต้องการสร้างพระชำระหนี้สงฆ์ก็ไปที่นั่นน่ะแหละเพราะมันทำให้พ้นนรกได้เร็วนะ
อืม
คือบาปอกุศลเก่าๆไม่สามารถลากลงนรกได้นะ
อันนี้ก็คือเคสหนึ่งของการช่วยคนนะคะว่าเนี่ยคนมีองค์เนี่ยจะคุยกับวิญญาณได้อย่างไร
ใช่ การที่จะคุยกับวิญญาณได้ผมบอกแล้วนะสองกรณีนะหนึ่งภาวนาจนเกิดอารมณ์ฌานขึ้นเขาเรียกอุปจารสมาธิสองเมื่อเข้าฌานแล้วหรือไปเรียนกรรมฐานแล้วจิตมันนิ่งถึงระดับหนึ่งเนี่ยมันจะสามารถสื่อได้แต่เราต้องยอมโง่ก่อนโง่เอาดีเอาของดีดีกว่าฉลาดแล้วไม่เอาเลยเลยหลายๆคนที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ก็เพราะหนึ่งตัวเองฝึกไม่ได้ก็เลยปรามาสมองไม่เห็นความสัจธรรมความจริงสัจธรรมความจริงที่พระพุทธเจ้าสอนไว้คืออะไรรู้ไหมหนึ่ง
อะไร
เกิดแก่เจ็บตายสี่อย่างนี้เราหนีไม่พ้นเมื่อหนีไม่พ้นทำอย่างไรจิตควรยึดกับการภาวนาผมจึงสวดมนต์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเพราะความสุขในโลกนี้มีมาแล้วมีไปแต่ว่าการภาวนานั้นจะอยู่กับเราตลอดไปเอาพูดตรงๆ
จริงค่ะภาวนาเอาไว้เนี่ยเวลาอารมณ์ภาวนาของเราเนี่ยเราจะสุข สเถียรเลยอ่ะ
คือผมจะบอกอย่างหนึ่งทำไมว่าเวลานั่งอยู่เงี้ยแล้วสวดมนต์ได้ปุ๊บนั่งอยู่เงี้ยสวดมนต์ได้ปุ๊บเพราะอะไรเพราะว่าจิตเรามันนึกถึงบทสวดจิตมันก็จะเข้าสู่ฌานมันจะเหมือนต่อกันไปเลยเพราะว่าเวลาที่คุณจะใกล้จะตายหรือเวลาที่คุณไม่เจ็บปวดมากๆคุณอยู่ในห้องพยาบาลนะถามว่ามีใครช่วยคุณได้ไหมไม่มีถ้าในเมื่อไม่มีคุณควรทำยังไงเอาจิตไปเชื่อมกับบทสวดเพื่อเอากระแสบารมีเนี่ยไปเข้าดินแดนพรหมหรือดินแดนนิพพานหรือดินแดนเทพไปเพราะอะไรเพราะว่า
อืม อืม
เวลาใกล้ตายเนี่ยความทุกข์ทรมานทั้งหมดมันจะรวมตัวที่ร่างกายของเราโดยตรงพอรวมตัวเสร็จแล้วเนี่ยไม่มีใครสามารถช่วยเราได้หมอคุณฉีดยาได้ไหมฉีดยาได้คลายความเจ็บปวดได้ระยะหนึ่งแต่ไม่สามารถที่จะได้ตลอดไปพยาบาลช่วยอะไรได้มั่งช่วยฉีดยาให้ได้ก็คลายได้แป๊บหนึ่งแต่ถามว่าการภาวนาจึงเป็นเหมือนลมหายใจของคนที่จะไปสู่สุคติบอกได้แค่นี้ เพราะมันเป็นจิตเชื่อมนะไปแล้วนะครับนะโดยมีอาจารย์โอเป็นประธานครับไปแล้วครับสวัสดีครับ